สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมกับ EnderKung กับ map PVP กับคุณ
คุณ
แนะนำหน่อยเรียงคนเลย
อ่ะผมWopLastNighTVครับ
สวัสดีครับผม Haro cross ฮะ
<laughs> แล้วก็
ลูกคอย
สวัสดีค่ะ iNno Cence ค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาเล่น Minecraft กัน map PVP 4เกาะมหัศจรรย์ทำไมชื่อแบบแม่ง
อลังการงานสร้าง
โอเคนะ เราเริ่มเปิดหีบพร้อมกันนะครับนับ3นะ3อ้าวพี่วอบเอาหีบไปแล้วอ่ะ3 2 1ช่างมันนับใส่เลยครับ
ใส่ไปแล้ว
ไม่ทัน
นะฮะ
หนึ่งก็ใส่แล้วเหมือนกันค่ะ
ก็ใส่กันไปหมดนะครับมาบุกกัน
ว้าชุดแดงเลยทีเดียว
แบบนี้แมป PVP นะ
บวกกัน
อันนู้นอันนั้นฝั่งนู้นใครวะฝั่งนู้นน่าจะพี่วอฟส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็น
อะไรอ่ะ
X
X X อ่ะอ่ะ
เฮ้ยใครยิงอะไร
ไกลไปไกลไป
ใครยิงอะไร
เสร็จกู
โอ้โอ้เก็บลูกธนูอะลูกธนูมีจำกัดนะคะเรามีแค่8นะคะไม่ครับไม่เป็นด้วย ไม่มีให้ครับด้วยนะ
อืม
ใครมันตัดไม้ใครมันตัดไม้
อุ้ย ตายกูตาย
มันไม่รู้ใครยิงก่อนยิงก่อนโอ้
อุ้ย
ไม่ได้แดกฮะณจุดนี้
ไม่แดกครับใครจะไม่ได้แดกใครครับ
อ้าวแม่งมาแล้ว
พุทโธ
เฮ้ยทำไม
อุ้ย
โอ้ my god
อุ้ยมันกินแอปเปิ้ลมันกินแอปเปิ้ล
อันอ้าว
ดับไปแล้วหนึ่งลาย
สวีเป็นลาวา
ดับหนึ่งลายฮะ
ดับแล้วครับหนึ่งลายครับ
เออ
โดนธนูก่อนมีธนูใช้ไหม
ไม่ต้องโดนเปิดตัด
ธนูตกลาวาหมดแล้วอะ
อ้าว
ตกลาย
อุ้ยอุ้ยตรงไหน
เขาไม่ตัดไม้นะแบบนี้เขาแมป PVP ไม่ใช่แมป
เอ้ย
เออโอ้ย
Survival
โอ้โหตกข้างล่างเรียบร้อยฮะ
วอป
ไม่บอก
วอปทำไร
นะครับตอนนี้เหลือ iNno Cence กับ EnderKung นะครับสองคน มันสั้นเปล่าวะเดี๋ยวนะ
จริง
คิดแป๊บเดียวเองนะ
โอ้โหแล้วมันร่วงรัวๆอย่างนี้
ว่าผมอุ่นครับ
สองตาสองไหม
ว่าผมอนาถแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรามารอ
เยอะเยอะ
โอ้ย ไม่ไม่
จุ
โอ้ยเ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 ลือดจะหมดแล้วนะ
ลาก่อย
จุ
โอ้ยตายแล้ว
ตอนแรก EnderKung นำไปครับหนึ่ง
แล้วล่วงรัวๆอีกแล้วนะ
ใครคิวได้กี่ตัวครับ
อืม
คิวได้หนึ่งตัว แอนเดอร์คงคิวได้สองแน่นอนสภาพนี้
หนึ่งตัว ครับ โอเคเจอกันต่อตาต่อไป ตัดคลิป
เดี๋ยวนะ
ครับ ตัดคลิปแล้วไป
ไม่มีอะไรเล่นละ เล่นบันจี้จัมป์
นั่นกระโดดตายรัวๆโอ้ my god
อันนี้หยุดยังเนี่ย
อยู่แล้ว
เอาหยุดแล้วเหรอ
ก็เรา
เอาละฮะ เราก็มาต่อกับ PVP Map นะฮะ รอบที่2 โอเค
ใช่เนี่ย
เปิดกล่องกันเลย
ไม่บอกแต้มหน่อยเหรอครับ
ไม่อะ
แต่แต้มคุณน้ำ
อินดี้ฮะ
อินเดียอินเดียวันนี้ไปต
จะให้ดูอะไรนะ
ี วันนี้ไปตีคุณชื่ออะไรวะ
โอ้ย
Haro cross ก่อนดีไหม
ใคร บ๊อบเหรอ
ยา
Haro cross ก่อน
แม่งไกลไปวะ
ใครมันใส่ชุดเขียวๆเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหกูโดน2ดอกแล้วเนี่ย
เอ้ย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 
พี่โวบล่วงเหรอ ไม่ล่วงพี่ไม่ล่วงไม่ล่วงเหรอพี่ตัวแตก
เอ้ย โอ้
หลบหลบ
มาข้างหลังได้ยังไง
มอนเตอร์
มองหลังนานนะพี่ จึก
เฮ้ย โอ้โหโดน2 รุม 1
อะไรยังไง
เดี๋ยว งงแป๊บจะยิงใคร
โอ้โหนั่นได้มาตุ๋
อยู่ข้างบน
เร็วคุณวิ่งอ้อมมาแล้ววิ่งด้วยความรวดเร็วครับ
ยหลังนี่ว่ะ
ฟุบหลบครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ธนูกระจอก มีการโยนดาบมีการโยนดาบยอมแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งกด
มีการโยนดาบยอมแพ้ด้วยเมื่อกี้
โยนดาบ
โยนดาบยอมแพ้
อ่ะแล้วคน
กดผิด
เมื่อกี้โยนปุ๊บไอ้โยนดาบทิ้งดาบหลุดมือ
กดผิดอ่ะผิดอะไร
แล้วยังไงเนี่ย
เหลือสองคนครับยิงธนูกันใครธนูหมดก่อน
อันนี้คือหมดรอบใช่ไหมรอ
เดี๋ยวไปนึงนะธนูเหลือนิดนึง
เอ้ธนูผมเก็บจากคุณ iNno Cence ครับ โว้ คุณยิง
โอ้ยสี่เลยเหรอ
โอ้มีแอปเปิลทอง ไม่กินนะผมไม่กิน
อันนี้ต้องรอรอบใหม่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่า
รอเน็กลาวครับ
นี่เราก็มาเกิดนะจุดบอดไม่ใช่จุดเกิดนะ
เยี่ยม
ดูดิมันสูงมันน่ากลัวมากเลยนะ
นะฮะณจุดนี้นี่ หนีอย่างเดียวฮะ
พี่ว้อบอ้าวพี่ว้อบมาด้วยกันเดี๋ยวหนูก็นึกว่าเอ็ก
เฮ้ยพี่โว้ผมเพิ่งเห็นว่ามี creeper อยู่ข้างล่างบ้านอ่ะ
ฮะ
มี creeper อยู่ใต้เกาะพี่อ่ะ
จริงว่ะ
อุ้ยโดนด้วยเว้ยโดนด้วยเว้ย
เอ้าเหรอ
อือหือ
โดนด้วยเว้ยอ้าวเขาธนูหมด
ไหนวะลงไหนวะไปดูดิ
เขาไปเขาPVP กันนะ ดู
ไหน creeper
ฟาดหัว เรียบร้อยครับต้องคิวฟันอีกรอบ
หลุดลอยนะฮะ
EnderKung ทำไมมันโกงอย่างนี้นะ
ไม่ได้โกงก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดอ่ะมันอยู่ที่ฝี อยู่ที่ฝีที่มือครับ
ฝีที่มือ
ฝีที่มือ
นะฮะ
นะฮะต่อตาต่อไปนะ
มือเป็นฝีนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ
โว้
เอา เอาอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ในแมตช์เล่นไม่ได้
ก็ได้ โอเคเรา ที่ปิดคลิปเลยไม่บอกปิดรอบนี้ตาต่อไป
เจอกันตาต่อไปนะฮะ part หน้าบ๊ายบาย อ่ะ part หน้าปะ
part นี้นะคะ part นี้ละ
ผมพา
เอา part นี้เหรออ๋อ
ค่ะ
part นี้แหละรอบ
เออ
ผมตรงขาหน้าบายบายครับว่า
สาม
โอเคฮะก็มาต่อกันที่ราวที่3นะหรือรอบที่3นั่นเองฮะ
ราวสาม
ว้าว
ราว
ราวที่
นะฮะ
หนูนึกว่าไอ้ที่สามารถตากผ้า
สามนี่คือเอาไว้ปีนใช่ไหมครับ
นั่นมันราวตากผ้า
อ่าไว้ตากผ้า
เราเริ่มเปิดกล่องกัน
อ่ะ
พร้อมเปิดกล่องกันยังครับ
ได้เลย เปิดเลยเปิดเลย
เปิดกันแล้วครับ
นะฮะ
เฮ้ยมันเปิดไม่รอกูเลย
วันนี้ ผมเปิดแล้วผมรออยู่ว่าจะไปบุกบ้านใครดีไม่มีใครบุกบ้านผมเลยจริงๆอ่ะ
<laughs>
วันนี้ผมมาเป็น defense บ้างดีกว่า EnderKung attack สองตาแล้ว
อ่า มีเฟนมั่ง
เฮ้ยทำไมมันวูบวาร์ปอย่างนั้นวะเนี่ย
ดูวังไงพี่
มันวาร์ปได้หนึ่งอะ
พี่มองเห็น ไม่ใช่แล้วพี่
หนึ่งมันวาร์ปได้
เอา
ตอนผม defense ก็มีใครบุกดูดิ เข้ามา
<laughs>
เข้ามา
ยัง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 ไม่พร้อม
โอ้ย
เข้ามาพี่บุ๊บเข้ามา
ยิงสวนมาเลย
จะดูท่าทีก่อนนะดูท่าที
เปอร์อีหลีอุ้ย โดนไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับลูกธนูพี่
มันไม่เหี่ยวอ่ะพี่
แน่ โอ้ยธนูผ่านหน้าไปอุ้ย
พี่ว่าข้างหลัง
เฮ้ยพูดทำไมวะ
อ้าวใครมา
แล้วช่วยเตือน
ใครมา
เออ
เออยาเออ
โอ้ยอย่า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 เฮ้ยทำไมหนูตายอ่ะ
เออ
iNno Cence ตายอีกแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวนะแต้ม นับแต้มก่อนว่าแต้มใครเท่าไหร่แล้วไม่ได้จำเลย
ไม่มีใครรู้หรอกนะ
เอา
แล้วตอนนี้แม่งเอาความฮาเลยนะ
ไว้ค่อยดูอีกรอบตอนจบ
เฮ้ยติดอะไร
นี่คนวัวครับ
ครับ
ดูของคุณฮะ
รอลูกธนูแม่งย้อย
บ้านของคุณฮะ Haro cross เดียวพอสร้างบ้านแล้ว
อ้าว
เนี่ย
ธนูก็หายไปหมดนะ
พอสร้างเกาะ
เล่น
นี่เรา
ป้องกัน
defense นะ defense เต็มรูปแบบ
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
ต้องลงไปดู survey พื้นที่นะ
โอ้โห โอ้โหธนูผ่านหน้า
ดูการต่อสู้อย่างใกล้ชิดป่ะ
นะฮะ
ก็โดน
แม่น
มีดาลี่ไหมอู้อู้เต็มตอกคอ
ลูกหลงหรอก
ไปเก็บของเขานะ
พี่วุบล่อไป
โอ้ยเฮียเนี่ยไปใกล้ๆ โอ้ จิกบ้านพี่ว้อบมันโคตรได้เปรียบอ่ะ
วอบ
มีกระบองเพชร
หวัดดีหวัดดีเราเองเราเองเราเองเรา
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
อ้าว
เอง
อยู่ไหนวะไหน
เราเอง
เราเอง
สวัสดีเราเองอุ้ยอุ้ยโอ้พี่
เรามาดูใครวะเนี่ย พี่ว้อบติด
เขามีกล่องครับด้วย
โอ้ยโอ้ยผ่านคอไปเลย
โอ้ลูกธนูเต็มเลยโดนลบ <laughs> อีกทีดิจ้า
เฮ้ยทำไม
เราต้องดูเดี๋ยวเราจะโดนเอง
มันโค้ง
ลูกธนูมันครบปกตินี่พี่
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
โดนใครวะ
โดนหนึ่ง
โดนใครอะโทษโดนใคร
เราเป็นผู้ชมที่ดีเราอย่ามายุ่งกันสิคะ
เป็นผู้ชมที่ดีต้องโดนลูกหลง
<laughs> เราไม่เกี่ยวเลย
นี่
เดี๋ยวนะเราอย่ายิงเรานะเรามาดูของเฉยๆเรามาดูใกล้ๆ
สถานการณ์นะฮะ
เรามาดูสถานการณ์
เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้ธนูหมด
ดูหมด
<laughs> หนูเจอหนูเก็บหมด
<laughs>
ไม่ได้แข่ง
มันมีจัมโด
นะฮะ
อ้าว
มันมีจัมโดพี่โบ๊ทกับผมอ่ะสองคนอ่ะ
ขณะนี้วอป ยังหลบอยู่หลังต้นไม้เหมือนเดิม
พี่บ๊อบยังหลวงต้นไม้ไอ้เจ้าคงนี่ไปฆ่าแกะเล่นแล้ว
พี่วอฟกากจุงกระเบยนะ
เนี่ย
หนวกหูน่ะ
กากจงกระเบย
<laughs>
นะฮะตอนนี้วอปเคลื่อนไหวไปแล้วฮะ
เฮ้ยพี่วอฟพระเจ้าโหดร้ายจังอะทำไมพี่วอฟมีไอ้ฟ้าฟ้าวิ่งตามมาพี่
ฟ้าฟ้าคืออะไร
นั่นอะ เนี่ยมันลอยตามพี่อะมันเหมือนฟองน้ำเลย
ฮะ วอปมีแฟรี่ด้วย
เฮ้ย
หนูได้ยินเสียงดังบุ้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 งอ่ะโอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย
คือ บอกผมตั้งบังเกอร์ล่าแกะเอาขนแกะมาตั้งบังเกอร์
อ๋อ
ดูดิบังเกอร์
อุ้ยดูดิดูดิเอ็กดูเขาล่ากันแบบโอ
กู อุ้ย้เจียว
ใกล้ชิดขอบสนามมากเลยโหธนูเต็มเลย
ขอบสนาม
เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้าน
โดยมีแต่คนพลาดตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เกี่ยว
ใครโดน
อ้าว
จะตาย
เฮ้ยทุบออกทำไมอ่ะไอ้นี่เนี่ย ยิงใส่เลย
แบบ
แล้วจะไปตีมันยังไงเนี่ยแม่งของแม่งไม่มีเลย
ตรงเนี้ย ดูทางด้าน EnderKung นะฮะ
พี่บ๊อบเดินอ้อมโลกไหมครับเขาเดินอ้อมโลกมาหาผมไหม
เดินอ้อม เดี๋ยวโดนยิงธนูตกตาย
โดนท้าด้วยพี่
หนุ่มเหลืออีก3
นะฮะ
ดอกเอง
วินาทีต่อจากนี้ไปนี่เขาจะเอาดาบปากันนะฮะ
นั่นไง
<laughs> ด่าปลาทิ้ง
นะฮะ
ยิงออกทำไม
อุ้ย
โอ้โห
คนนั้น
<laughs> โอ้ยโอ้ยตายตายแล้ว
ดูกันเองก็ได้
ตกตก
มาแล้วมาดวลดาบ
ยิงธนูประชิด
อ้าว
อันนี้เป็น
บอกให้ดวลดาบ
ยิงแล้วก็วิ่ง
ช่วยจริงๆเลยนะ
ดวลดาบแล้วนะฮะเนื่องจากกระสุนหมด
กระสุนหมด
ไม่ในกล่องก็ไม่มีกระสุนแล้วเนาะนู่นนู่นเห็นเขารีบๆไหม
เฮ้ย
ลบ
แอบต้องรีบไปดู
วอบยิงว่าว
ทำไมมันสู้เป็นเกาะงี้วะ
อะไรนะพี่วอฟว่าว่าวรันในทีวี
มาพี่วอฟมาลาวาก็ได้
เฮ้ยพี่วอฟสู้กันด่านนั้นก็มีโอกาสเสียเปรียบนะพี่
เนื้อ
อะไร
ดูเอนเด
อ้าว
อะไร
อร์คงกี่แต้มแล้ว
เริ่มพุ่ง
กินโชว์ครับกินโชว์
เพื่อตาย
เฮ้ย MVP ล่วงอ่ะ
<laughs>
โอ้พี่กินยาก่อนใช่
พี่วอฟก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะล้มแชมป์ไม่ได้แล้ว
นะฮะ
โอ้โห
นะ
งง
ตบมือครับ
เดี๋ยวนะแต้ม
สะใจ
อ้าวใครลงเรามา
ไปลองลาวา
สะใจ
อ้าว
ครับ
เอ็กเอ็กเอ็กว่างไงว่า
เอ็กลงไปทำไม
ไฟเผาไหม้เชียว
แอปเปิลไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย
หลุด
เอ้าพี่หืม
หลุดได้หมด
เอ็กคอร์นะคะ โดน burn ตายนะ
เดี๋ยวนะ ลูกธนูหมดไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยไม่มีกล่องคราฟด้วยนี่
ลูกขนูมันไม่มี มันมีน้อยอยู่แล้ว
ผมเสกก่อนเดี๋ยวนะแล้วเราไม่คิดจะกลับเปิดคลิปมันปิดตาหน่อยครับ
มารอบ 3ก็จบ
โอเคก็ ไปเจอกัน
อ้าวกดผิด
โอเคต่อไปก็รอบสี่รอบสุดท้าย
เจอกันนะ
อ่า
รอบสุดท้ายแล้ว
อ่า
เฮ้ยกล่องหายอ๋อ
รอบสุดท้ายเพื่อความแฟนตาซีเอาเกาะเหล็กทุกคนนะ
เออ
อะไรนะ
รอบสุดท้ายเอาเกาะเหล็ก
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตาสุดท้ายนะ เราสุดท้ายแล้วดูสิว่าใครจะตายคนแรก
ใครจะตายคนแรก
<laughs> ของมันเรานะตอนนี้เราได้เขาเปลี่ยนกฎนิดนึงเธอใส่ชุดอะไรนะ
ชุดเกราะเหล็กครับ
เกาะเหล็กนะฮะ
ดาบเหล็กด้วยนะธนู 16นะ
ดาบเล็ก
เกาะอกนะฮะ
อ้าว
แล้วก็ธนู 16ลูก
กูลืมเอาธนู กูลืมเอาธนู
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลืมเอาธนู
ทำไมเกาะเรายุบ
วิ่งกลับไปเลยลูก
กลับไปเอาได้ไหม
ไปแล้ววะ
ได้
ทำไมเกาะเรามันยุบไปแล้ววะ
เดี๋ยวกลับไปเอาก่อน
นะเรามาดูพี่บัวเขาวิ่งแบบธนูกัน
เฮ้ยอย่ายิงนะเว้ย
เดี๋ยว
ต่อยให้ตกเลย
ไม่ยิงครับไม่ยิง
หนึ่งไปเอาชุดเกาะใหม่นะทำไมเกาะหนึ่งมันลดแล้ววะ
โยนทิ้งก็ได้นี่
ยังไม่มีเกาะใหม่ไง
ก็เกาะเหล็กไม่ใช่เหรอ
ก็เกาะเหล็กแต่ว่าทำไมเกาะมันลดแล้วอะ
ก็มันก็ลดอยู่แล้ว
ไม่ได้ จริงปะ
มันลดไปสองครึ่ง
จริง
ทำไมต้องลดอ่ะ
ก็มันไม่เกาะเพชรไง
อ้าวแล้วทำไมมันต้องลดอ่ะ
ความทนทานไง
ทำไมมันต้องลดมัน
มันไม่ได้มาเต็ม
ไม่ใช่น้ำมันไงที่ต้องแลบลดเราเพิ่มเอาตลอด
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะ โอเคพี่วูฟพร้อมยังครับ
มา
มาแล้วมาแล้ว
พี่ว่าเอาธนูครบไหมอ่ะ
16 แล้วนี่ไง 16แล้ว
ดูดูดู
16แน่นะไม่ได้อีกรอบนะ
16 แล้ว
ดูดู
โอเคตอนนี้เนี่ยคุณมาเป็น
เฮ้ย
defense นะไม่บุกมายืนกับพี่ไหม Come on
ดาบมันไม่จำเป็น
มา เดี๋ยวคราวนี้ผมจะจัด defense เต็มรูปแบบ นะฮะ
ดีปุ้ย
จาก defense เดี๋ยวนะ
โดนโดนโดนบอระเพ็ดตัวเอง
โดนบอกเพชรตัวเองเขามีกับดักต่อเขามีเกาะดักกับดัก
โดนกับดัก บ้านตัวเอง
เห็นเลยอ่ะตัวแดงเถือกเลยอ่ะ
Haro cross มาบุกมาหาผมหน่อยมาเหงา
ไปเร็วบุกเอ
ก่อนนี้ค่อนข้างหนาวนะ
คุณจะเห็นการ defense เต็มรูปแบบแบบ
ไม่มีใคร
บุกแล้ว
คุณก็เพิ่ง defense ไป
อึ้ง
ยังไม่ใช่เหรอตาที่แล้วอ่ะ
<laughs> ทำอะไร
เปล่าพี่หนูยืนอยู่นิ่ง
อันนั้นมันแค่ defense ขั้นแรกนะฮะ อันนี้จะเป็น defense ขั้นสุดยอด
มาแล้วก็มาดูกันว่าผู้รอดชีวิตจาก iNno Cence กับ คุณวอฟนะครับเขาจะจับมือร่วมกันหรือจะให้พวกเราเอง
ๆ
นี่เลย defense ขั้นสุดยอด
เฮ้ยจริงๆร่วมมือกันได้นะ
มา ยิง
โอ้ยมาเยอะ
เรายิงกันครับ มองใครมองเห็นมั่งมา
หลบแบบมูเมนต์มูเมนต์
แล้วเราจะมาฟังเสียงคนฆ่ากันนะฮะ
เสียงคนฆ่ากัน
ครับผมมาฟังเสียงคนฆ่ากันสองคน
เร็วออกมาออกมา
เออ
ออกมา
เออ
เฮ้ยแม่งมีแอ
ระหว่างเราดูพวกเขาไฟกัน
บตุยหลังกัน
คุณ Haro cross ครับ
เฮ้ยพี่ว่าหนูเสี่ยงสองคนนั้นนะพี่มันอยู่ไหนกันวะ
<laughs> ผมกำลัง defense อยู่
จับมือร่วมกันได้ส่วนผมเป็นแค่ watcher ครับแค่ watcher คนหนึ่ง
วอเชอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Water
Watcher
Water
อุ้ยอุ้ยทำไมกูโดน
ไม่ Watch
นะแล้ว
นี่คุณวูฟกับคุณ iNno Cence ครับ
วอปไม่ใช่วูฟ
รู้ว่าคุณสองคนวูฟมันอ่านว่าอะไรวะวอป
เออ
WOP อ่ะ
ใช่
ล่วง
มีใครตายยังฮะตอนนี้
อย่าง
โอ้ย
เออ
เกาะมันเอิดไง
เออ
บวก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 แล้วบวกบวก
ห่วงต้องเจียวเจียวเจียวไอ้หนูตายแน่นอนเลยว่ะโอ้ยสภาพนี้
ไม่รู้ไม่รู้
ตายไปครับหนึ่งรายครับ
เรียบร้อย
ต่อไป คนที่ใครตายฮะ iNno Cence ตายครับ
อินโน
ตายนะคะ
อินโน คุณวอปมันอ่านว่าอะไรวะวอปหรือวูฟวะ
นู่น ดู
วอป
EnderKung ใช่ไหมก่อนนั้นหิมะนี่ EnderKung ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมกำลัง defense อยู่ฮะ
นะ
Invisible
ยืนแบบเงียบๆนะคะไม่สนใจใครวิ่งไป
เขาเรียกว่านายวอชเชอร์
แอบวิ่งอยู่คนเดียวนะคะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีใครเลย
เรามาดูคุณวอปครับว่าเขาจะตัดสินใจบุกเกาะใครก่อน
พี่ว่า บางทีพี่ก็จะชิลไปนะไปนั่งเล่นน้ำเนี่ย
ผมอยู่เกาะลาวาฮะ
เรามาเป็นผู้สื่อข่าวกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะ
กำลังหายตัวอยู่ครับ
คุณไม่สัมภาษณ์เลยครับ
พี่คะพี่คะเมื่อกี้การต่อสู้เป็นไงบ้างคะอ้าวพี่เดินหนีสิคะเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
ยิงแม่งไม่โดน
ไม่ใช่เขาเดินไปเดินมาเขาเดินตกเองนะ
เออโดนตกเองนี่ฮาเลย
นะแล้วเปิด เดินเดินติดตามชีวิตผู้มีผู้รอดนะ
เอาครับคุณวอปเขาไปเกาะลาวาแล้วครับ กูรอด
ผู้รอดชีวิตนะ
ผมอยู่เกาะลาวานี่แหละ ผมกำลัง defense โอ้โหวอปเดินผ่านมาเตี่ยวบ้านผมแล้ว iNno Cence ด้วย
iNno Cence มาเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ
iNno Cence เป็นผู้สื่อข่าว
นะฮะ
อยู่ในไฟนี่ปะวะทำไมมันโอ้ยเหี้ย
เฮียหน้าคลิปเลย
ล่วง
แม่ง defense นี่หว่า
มันโดนไฟ
โอ้ หลุดโลก
ไฟมันไหม้ คลิปอื่นเราก็หลุดเหี้ยเยอะนะอันไหนตกใจตกใจก็มาเต็มเหมือนกันนะ
เฮีย
อ้าว
เล่นนั้นเปล่าไอ้ไฟในฟิตดี้อ่ะพี่คงหลุดเฮียทุกครั้งอ่ะ
ที่ไหนวะ
ไม่ใช่ไม่เคยเล่นนะ
วอปกำลังทำลายบ้านผม
ของทำลายบ้าน
มันอยู่ไหนวะ
แต่ฉากจิ้นแบบทำลายร่างกายออกมาเถอะเจอกันนะ
อัน โอ้ย เป็นไงมันพี่วอล์กมันอยู่บนต้นไม้ป่ะเอ๊ะอะ นี่มันวาร์ปอยู่นี่ไงเห็นพี่เห็นไม้อันนี้ป่ะมันหายไปมันต้องวาร์ปอยู่ในนั้นแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนอะไร
เอ๊ะ มันเนี่ยในรูเนี่ย
ผมกำลังหายตัวอยู่
รูไหนวะ
เฮ้ยมันหายตัวนี่ป่ะวะพี่
เดือคงนี่แบบ ถ้าผมมีเทิร์นทอนออกมาเอนจิเนียร์ผมนั่งชิวเนี่ย
ไปฆ่าเอนเดอร์นุ่น
ไม่เป็นไรเลย
ไปค่าย
ทีเดียวเหรอ
โอ้ย
บ๊อบมันวนเวียนอะไรอยู่บ้านผมเนี่ยฮะ
พี่ว่าผมฆ่าพี่ได้สองผมฆ่าพี่ได้2 ใน 1นะ
ไหนวะเอ้ย
ไหนครับ
ไอพี่บอก
มันหายตัวได้จริงอะเนี่ย
เขาบุกผมเว้ย
เออไม่เห็นแม่งเลยหายไปไหนไม่รู้
เอ็กมันหายตัวได้แสดงว่าเอ็กมีใบวะเอ้ยมีบิงนะมีบิง
มีบลิง
มีใบวาร์ป
มีใบวะ
ออก ชาโดว์เบด
<laughs>
เขา
อ๋อ
คงขุดหลุมลงไปลึกๆเปล่าแล้วเอาหินกบข้างบนนะ
อันนี้โอเค
มาให้พี่วอฟจะมาช่วยกันหา
พี่โวฟ
พี่วูพี่วอฟเครียดอ่านแล้ว
พี่วอฟ
ไปฆ่าเอนเดอร์เฮ้อะ
พี่วอฟมาช่วยกันหา
คือไม่มันจะมีชื่อไม่ใช่เหรอ
ฮารุคอสกัน
ไหนอะมันอยู่ไหน
มาสันติฮะสันติผมถือแอปเปิลทองเดินไปนะ
เอา
แน่หนูว่ามันต้องซ่อนอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ
สันติวิธี มาเดินหาเขากันพี่
อ๋อ อ้าวไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ใครวะ
กูเสร็จกู
โจะ
เฮ้ย
อุ้ยอยู่ไหนวะนี่ไง
อยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้นี่ไง
อยู่นี่อยู่นี่
โจะ เฮ้ยไม่มีดาบ
ดูเขาต่อสู้
มาต่อสู้
ไม่มี
กัน
กันนะผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมเดิน
ดาบ
โจะ
กลับบ้านลงแล้ว
<laughs> เออ
เอออะไรอุ๊ย
อ่ะให้
แบบเฮ้ยแล้วเอนเดอร์อยู่ไหนเนี่ย
เดินกลับบ้านครับ
เอนเดอร์ไปแล้ว
เดินไปแล้วครับ
เอาเหรอ
เดินแค่มาดูสอดส่องเฉย
ดูเขาต่อสู้กันอย่างเมามันนะคะลูก
อ๋อ
แบบ
ธนูเต็มหัวเลยนะคะแต่ไม่ตายทะลุหัวแต่ไม่ตายคืออะไร
ลบเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย
อะไร ลดไปหัวใจเดียวเอง
เอาโหตียังไงวะ
อ้าว
ๆโอ้โหตอน
อ้าว โอ้โห
นี้เหลือใครเนี่ย
ไอคอตายแล้วไม่ใช่ไอคอพูดผิดถุย
เอ็กคอร์สเลยนะพี่นะพี่คิวมาจากไหน
เอ็กตายแล้วฮาโลคอส ก็ชื่อ
ของผมในคลังแม่งไม่มีดาบ
เอ็กบอกฮาโลคอสไง
เหลือตาใครครับ
ดาบแม่งหาย
ตอนนี้เหลือใครผู้สื่อข่าว
รู้ไหมใครเอาไป
หืม
ใครเอาไป
นั่นไง
เอาไปทำไมเรา
หนึ่งเอง
ไอ้บ้าแต่เขามีดาบให้ไออันนึงดาบเหล็กแกไม่ดูในกล่องตอนแรกตรงจุด
กูยังไม่มีใช้เลย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
เกิดอะ
ไม่
นั่นไงโอ้ยธนูฟาดฟันกันไปเลยแบบโอ้
เอ้าไม่เห็น
my god โอ้โหนี่เรามาพากเรือใช่
อ้าวยิง
โดนข้างหลัง
ไหม
กูทำไมเนี่ย
แทน
อืม
โอ้ยเสียงธนูโอ้ยดูเอ็กนะดูเอ็กนะเอ็กก็ยืนอยู่ข้างหลังนะเป็นการผู้สื่อข่าวคนที่สองนะคะ
อ้าว
ผู้สื่อข่าวที่สองเป็นสมมติเลย
ธนู หลบ กล้องที่มองไม่เห็น แล้วกูโดน
หลบกล้องนี่ตอนนี้นะคะเรามองไม่เห็น
เฮ้ยจะขุดทำไม
เอนเดอร์คุงนะว่าเราอยู่ใต้เอนเดอร์
กฎนี่คืออะไรเนี่ยอะไรคำว่ากฎอะ
ขุดทำไมวะเนี่ย
ขุดคืออะไรวะพี่
เอ็กแม่งขุด
จะ เฮ้ยติดเกือบ
ทำไมมันขึ้นไปได้ไงวะ
เอาละวอบลุยละ
มาแล้วมา ระดมยิงระดมยิง
โดนไปสองดอก
เฮ้ย
ระดมยิง
สาม
ดูโอ้ตายพี่บอสตายแล้ว
ระดมยิง ยิงจนตายครับ
อือหือ
โอ้โ
โอ้โ
มันมีป้อม
ห
ห
อ่ะแหมอยู่ข้างบนใครจะไปถึง
เขาแค่ปีนต้นไม้คนนั้น
นู่นโอ้ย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 เอ็กแม่งทำร้ายกูโอ้
เขาขุดดินครับ
โอ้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 
อู้อู้อู้
โอ้โอ้โอ้ตายเลย โอเคเราควรจะจบคลิปได้แล้วยัง
นี่ดาบเหล็กทำไมไม่บอกวะแม่งไม่ได้เอาเลยเนี่ย
ปิดคลิปแล้วมั้ง ปิดคลิปแล้วมั้งเราก็นับแต้มกันทีหลัง
แล้วให้กูใช้อะไรธนูง่อย
เดี๋ยวลองเดินไปดูที่ตรงทางนี้แม่งขึ้นยากแน่นอน
อ๋อ
โอ้โหทางนี้ขึ้นยากมากกว่าจะขึ้นถึงนี่ก็โดนยิงสอยร่วงก่อนแบบเมื่อกี้แล้วล่ะ
มาผมบอกทางให้ไม่คุณผมไม่ต้องบอกทางคุณดูคลิปผมเอาครับ อ้าวแล้วไม่มีใครพูดปิดคลิปหน่อยเหรอ
เอา
อ้าว
โอเคค่ะงั้นก็จบไปแล้วนะ PVP part นี้นะคะดูกันเองนะใครตายไม่ตายไปนับแต้มกันเองนะคะ
ไปนับแต้มกันเอง เอาแล้วจะยิง
ไปดูกันเองว่า
ธนูลั่นธนูลั่นพี่ธนูลั่นธนูลั่น
ธนูละ
โอ้ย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 ไอ้นี่ชั่วร้ายนะ
ลูกธนู
ไม่มีลูกธนูด้วย
ไปดูความเกรียนของแต่ละคนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันใส่โอ้โห respawn เลยตู
อ้าวแล้วพี่เราไม่มีแล้วพี่ไม่พูดเปิดคลิปหน่อยเหรอแบบสวัสดีครับไอ้พวกเนี้ย
อ่ะ เปิด
ปิด
ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็
เอาปิดแล้วเหรอโอเค
ปิดแล้วนี่
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ก็บ๊ายบาย
ไม่ทันแล้ว
วับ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 
ตัดไปแล้ว
สะพานแม่งเดินโคตรยากอะ